ตั้งไว้ซื่อ
ตั้งซื่อๆพักนี่ละ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ทีมงานกอดน้องแน่ๆของเขามารับจ้างพี่น้อง มื้อนี้ฝังหลักอ้อม สวนพี่น้องอ้อมหน้าอ้อมสวน
เออเอา
อืม <laughs> ก็ เจ้าภาพเพิ่นบอกให้มาฝังกำลังครึ่งเสียกไว้พี่น้อง
มันบ่ได้ฝัง เว้ยเพื่อน ตั้งไว้ซื่อๆเนาะ
ครึ่งเสียกไว้พูน ราคาก็ ว่ากันเมาหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
เฮ้ยมึงเพียไว้ลุงตองมาแล้วบ่แม่นเก้ามึงเม็ดจากมึงไปฮอดฟังลุงตอง
ไก่เติบเลยพี่น้องเสาโอ้เสาไม้กิกอย่างดีพี่น้องนะมัน ออกมา
เอาปล่อยไปปล่อย
ทหน้าพุ่นละ ได้ไป กำลังครึ่งเสียกพี่น้องครึ่งเสียกแล้วก็จะคน คนหลักฝัง
พุ่นอ่ะบ่เห็นเสาไฟที่อบตพุ่นอ่ะ อยู่กลางถนนพุ่นอ่ะ
<laughs> เอา นี่ว่าอบตแบบนี้พี่น้องมา
บ่ฟังเลย
เดือนนี้เท่าไหร่
ทางเส้นทางเพิ่นเฮ็ดไหมพี่น้องมั่งว่าก็เลยได้ฝังหลักไหม โอ้ยไปหลาย
สู่รักไม่ไฟข่อยบ่ล่ะอบต
กิโล
สู่รักไม่ไฟข่อยบ่
มารักมาไป
ทางเส้นไหมพี่น้อง
เอาเปลี่ยนมา เปลี่ยนมา
โอ้ยยาวอาดลาดไปพุ่นละ
อย่าสิว่าเนี่ยหลัง หลังไม่ไฟ
หลายหลักอยู่พี่น้องนี่
ตายข้ากันหมดเลยเนี่ย
สิบกว่าพุ่นละ
มาเอาวันนั้นมาเอาไว้
อ่ะ คนคนคน
มันฟันมาไหวเมื่อย
นี่เด็กเอาเรื่องปลานอนอยู่
เออนอนนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใส่เมื่อยหรอก พอแล้วพอแล้วอบตคนเลิกไหล
เอาลกลึกรวด
บ่บ่จะเป็นคนเลิกไหลจังน้อยก็ถมกันดีมันเตือน
ผมมันผมเนี่ย
เขาที่ถมกันดีอยู่นี่น่ะ
อ๋อหลุมเสาใส่หลุมนี่เขาเอื้อนเสาลงหลุมพี่น้อง
ตำกระมูนี่ เอาเสียเกิน
<laughs> เสาลงหลุมเอามัดเชือกไว้ถมมัดเชือก
เอา เสาปันหัวตายแดดแล้วนี่ก็ได้โว้ย
มันซื้อบ่เนี่ย
ไม้หลักมาซะเกินเนาะจังค่อยมาฝัง
อืม ซื้อบ่แท้
มาฟังมาเอาตำแต่ว่ามันติดดินมูนั่นบอกว่ายังตองมันติดไม่
โอ้ซื้อดีพี่น้องเอ้ย เขาว่าแตะครึ่งเสียกฝังไปน้ำเสียกกันละ
เอ๊ะสำนึกละ
โอ้ยมันคือเป็น เสียกันสิผ้าโคตรอยู่บ่
บ่แล้ว <laughs> ซื้ออาลาดละ
มาเบิ่งหน้าทฤษฎีใหม่
ผม
ถนนใหม่ก็เฮ็ดหน้าใหม่เด้อ
ถนนก็เฮ็ดวังอาทิตย์วังหันละพี่น้องมั่งหัวเก่าออกมานี่ได้หัวใหม่โอ้ยดีคัก <laughs> ขอบคุณหลายๆที่มาเฮ็ดถนนใหม่ให้การไปการมาก็สะดวกสบายพี่น้องมาให้มาหน้า ไปหม่องหันหม่องนี้ก็ ง่าย ไปย่างเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ฟังได้หลายปานไหน นับเบิ่งเสากัน เป็นตา ว่าเดี๋ยวเมาวะ <laughs> อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หลายพี่น้อง แดดก็ร้อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคลิปนี้เอาสำนีซะก่อน สิทำงานนะบาดเนี่ย ขอบคุณหลายๆเข้ามา รับชมจนจบคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ